วันนี้จะพาพี่พาน้องมาอ่อมไก่ใส่หน่อไม้ดองหน่อไม้ส้มเด้อพี่น้องเด้อ ใบมะกรูดก็ใส่เป็นใบเลย แซ่บนัวคือเก่าครับผม ไก่ใส่หน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองของเรา ก็สุกแล้วเด้อพี่น้อง เผ็ดพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเผ็ดก็แซ่บ ทีนี้จะใส่ไอ้ต้นหอมด้วยนะฮะ ใส่ไปเลยนะฮะต้นหอม นี่ เราก็คลุกเคล้าก็ปิดไฟกินได้เลยนะครับผม ว้าว น้องเอ้ย ตอนไก่ ไก่พันหยาบแซ่บพี่น้อง ใส่เป็นถาดนี่แหละ นี่แก้วพี่น้องเอ้ย รสชาติความแซ่บนัวนี่ไม่ต้องพูดถึงครับพี่น้อง แกงอ่อมเนี่ยเน้นปลาร้านะฮะ ไปกินกันเลย ถาดเลยครับผม อุ้ย จะกินเบิดบ่เนี่ย พูดแท้ นี่เลย กินผู้เดียวพี่น้อง นี่ครับ ตั้งใส่น้ำไหลด้วยพี่น้องเด้อ สดน้ำพร้อมแซ่บๆคือเก่าไป สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่อง LuiNee กินแซ่บในต่างแดนนะพี่น้องเด้อวันนี้ได้แกงอ่อมไก่มาสู่พี่น้องครับผม ฮะฮ้อนๆเลยพี่น้องเห็นบ่ว่าในหอยเลย ไม่ดองบ้านเฮาเด้อครับเด้อ แต่ไก่ฮ่องกงฮะ ไก่พันแก่พี่น้องเห็นบ่ครับผม เป็นถาด ถามว่ากินเบิดบ่ติ เบิดบ่เบิดกะ ไม่ได้ทิมเด้อพี่น้องไว้กินมื้อหน้าเด้อเอาไว้กินรอบแลง อ่ะครับมา ไปสิอยู่ไกลอยู่ไกลมากินน้ำกันนะครับเบ้อไม่ได้แข้งครับ ไม่ได้แข้งถาดเอาแบบนี้ล่ะ จะนำโกโก้เนี่ย อ่อมไก่เฮา ข้าวเหนียวคือเก่า แหม ก็จะได้กินพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแล้วฮ้อนไหมๆน้ำชาเข้ากัน ตั้งไว้ข้างล่างล่ะมันจะตก พี่น้องเอ้ย บ่อยากเว้าหลาย มันแซ่บนัวอีหลี นัวน้ำปลาร้า ไม่ดอง สมพอดี ความใจไกล โอ้ยมันฝานเอาบ่ครับเนี่ยไม่ดอง มีลูกโดดพร้อม แต่ว่าบ่กินพี่น้อง นี่ก็เผ็ดแล้วครับ เปิดด้วยมือคือเก่า แซ่บคัก ของมัก ของมักไอ้ LuiNee ตอนนี้ไง LuiNee ซื้อมาเคิ่งโตเลยพี่น้อง อ่อมใส่เคิ่งโต กินผู้เดียว เอื้อยก็บ่กินนำ ยายหมูก็บ่กินนำ เพราะว่าเพิ่นเจ็บขา ตอนหน่อไม้ ตอนใหญ่ สะใจดีขนาด ทั้งตอนไก่ทั้งตอนหน่อไม้ อ่อมไก่บ่ต้องใส่พริกหลายเลยพี่น้อง เพราะหน่อไม้มันก็เผ็ดอยู่แล้ว <coughs> ว้า ออกฮ้อนคอวาบๆ แต่ก็แซ่บ มัก หยุมเลย 5 นิ้วเลย คืออยากอ่อมกินแซ่บเลยพี่น้อง เอา หน่อไม้ดินได้ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย กระดูกสันหลังมัน มันก็จะบ่หลายพี่น้อง ไก่ครึ่งตัว เนื้อบ่ครับ เนื้อแน่นๆ เป็นมืดๆ บ่พี่น้อง เอากลางกวงขึ้น กินมันครับ โอ้ โทษนะครับ ยกขา นั่งทับขาอัน จะคิดจริงๆ จะดูไอ้ตรงขาโอ้ยมัน อร่อย <laughs> เดี๋ยวครับ คลุกใส่พริกแห้งพี่น้อง อาหารแซ่บเนาะ อาหารบ้านๆ พี่น้องเอ้ย บ่ธรรมดา แต่พอเพิ่นหลายคนมันกินบ่ได้นะครับ หน่อไม้ดอง เขาแซ่บก็จริงแต่ว่า โอ้โห ครับผม แต่ฤทธิ์เขาก็เยอะนะ แซ่บครับ แซ่บบ่พี่น้อง แซ่บนำ LuiNee กินแซ่บในต่างแดนบ่ สุดทอนั่น พี่น้องเอ้ย ข่อยอื่นกระดูกลงหันเห็นบ่ ดีนั้นมาคาคอข่อย เอาเผ็ด หน้าเขายังไง ไม่น่ากินน้ำชาพี่น้อง โอ้ บ่ธรรมดา ฮ้อนคอ แล้วก็แซ่บสุดยอดเลยมาก โอเคครับพี่น้อง อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ ซับสไครบ์ให้ช่อง LuiNee กินแซ่บในต่างแดนนะพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้กันต่อไปครับผม ขอบคุณสุผู้สุคนครับ กินบ่เบิดแบบใด เว้าบ่สุภาพใด อย่าว่ากันนะครับเด้อ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ เลิฟยูครับ